พร้อมเขย่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยแล้ว SUV ไฟฟ้าแบรนด์เกาหลี ชาร์จเต็มวิ่งไกล เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เกียร์มอเตอร์ ค่ายยานยนต์สัญชาติเกาหลีใต้ หลังจากการประกาศเปิดตัวบริษัทสำหรับทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการไปแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ด้วยการประกาศตั้งบริษัทเกียร์เซลประเทศไทยจำกัด สำหรับการดำเนินกิจการจำหน่ายรถยนต์ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งในงานดังกล่าวค่ายได้ยืนยันว่า Kia ev9 SUV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV คันแรกที่จะถูกเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทย โดยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับ Kia ev9 เป็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้าล้วนขนาด สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นการเจาะกลุ่มตลาดที่มีกำลังซื้อสูง แต่เมื่อทางค่ายตั้งเป้าไว้ว่าต้องการก้าวขึ้นสู่ทำเนียบแบรนด์ที่มีการรับรู้สูงที่สุด ห้า อันดับแรก และครองส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย การทำตลาดเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าระดับแฟลกชิพนั้นอาจไปไม่ถึงเป้าหมาย ดังนั้นการวางรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มระดับกลางอาจจะเป็นหนึ่งตัวช่วย ซึ่งหนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจของเกียร์นั้นก็คือ Kia ev5 SUV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นถูกพัฒนาขึ้นบนสถาปัตยกรรม อี จี เอ็ม พี ของ Hyundai Motor Group การออกแบบที่เน้นตัวถังที่เป็นเหลี่ยมคมทำให้นึกถึงรุ่นพี่อย่าง Kia ev9 ที่กำลังจะถูกเปิดตัวในบ้านเราในช่วงต้นเดือนหน้า แต่ตัวรถนั้นมีขนาดที่เล็กลงมา โดยตัวถังของรถนั้นมีความยาว สี่จุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร สูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ด เมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่ทำตลาดในบ้านเราปัจจุบัน จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ และ Honda ซี อาร์ วี นั่นเอง ด้านหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายอย่าง Digital Tiger Face ชุดไฟ Daytime Running Light ที่เป็นรูปทรงมุมแมลง จุดนี้ความสวยงามนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคน และเมื่อขยับมาด้านข้างก็จะเห็นได้ชัดขึ้นว่า ev5 นั้นมีการหยิบยืมดีไซน์มาจากรุ่นพี่อย่าง อี วี ไนน์ ซุ้มล้อสีดำตัดกับสีตัวรถ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ขอบหน้าต่างของรถนั้นเป็นเส้นตรงแนวเดียวกันทั้งบานหน้าและบานหลัง รวมไปถึงมือจับประตูที่เป็นแบบแนบไปกับตัวถัง เช่นเดียวกันกับรุ่น อี วี ไนน์ ในส่วนของด้านหลังนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นเส้นเล็กยาวดีไซน์คล้ายรูปทรงตัว C คั่นกลางด้วยโลโก้ของ Kia กลางประตูท้าย ติดตั้งกันชนท้ายสีดำ พร้อมกับ diffuser สี Metal Grey ขยับเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร ตัวรถมาพร้อมกับเบาะสองแถว ห้า ที่นั่ง โดยแดชบอร์ดของรถนั้นเรียกได้ว่าแทบจะยกมาจากรุ่นพี่อย่าง Kia ev ไนน์ เลยก็ว่าได้ ทั้งพวงมาลัยทรงกลมสี่ก้าน multifunction หน้าจอขนาดใหญ่แบบ Dual Display ที่รวมเอาทั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเข้าไว้ด้วยกัน โดยแยกการทำงานแบบซ้ายขวา รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย นอกจากนั้นตำแหน่งช่องแอร์และสวิตช์ไฟฉุกเฉินนั้นก็มีความคล้ายกันกับรุ่นพี่อย่าง Kia ev ไนน์ ด้านตำแหน่งคอนโซลกลางมาพร้อมกับช่องวางแก้วจำนวน สอง ช่อง ช่องเก็บของและที่ชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย โดยภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี ที่ปรับสีตามโหมดการขับขี่ และปรับสภาพแสงอัตโนมัติตามสภาพแสงภายนอก พร้อมกับแสดงสถานะเตือนเมื่อระบบแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยทำงาน ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Kia ev ไฟว์ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า ในเวอร์ชันสำหรับทำตลาดในประเทศจีนนั้น ตัวรถจะถูกจ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ในรุ่น Standard ขณะที่รุ่น Long Range จะมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถเดินทางได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี การรีชาร์จพลังงานของแบตเตอรี่นั้นด้วยสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ รองรับการชาร์จไฟได้สูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ เมื่อชาร์จกับสถานีชาร์จ ดี ซี ความเร็วสูง ช่วยให้ตัวรถสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สิบแปด นาทีเท่านั้น ขณะที่การชาร์จไฟบ้าน เอ ซี นั้นรองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ โดยจะใช้เวลาในการชาร์จประมาณ เจ็ด ชั่วโมงสำหรับการชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นตัวรถยังรองรับระบบ วี ทู แอล หรือ Vehicle to Load ซึ่งเป็นระบบจ่ายไฟให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายนอกอีกด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัยหลักของตัวรถนั้นประกอบไปด้วย ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เป็นต้น ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ แดช นั้น มีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องมองภาพรอบคัน และระบบเตือนการออกนอกเลน เป็นต้น ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้นในประเทศจีน มีการเปิดคำสั่งซื้อล่วงหน้าด้วยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ขณะที่รุ่นท็อปนั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งจัดว่าเป็นราคาที่น่าสนใจอย่างมาก ซึ่งเชื่อว่าหาก Kia ev ห้า จำหน่ายในไทยด้วยราคาที่ใกล้เคียงกัน หรือขยับราคาขึ้นมาอีกนิดหน่อย เชื่อว่าจะสร้างความน่าสนใจได้อย่างมากเลยทีเดียว เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สำหรับ เอส ยู วี ไฟฟ้าคันนี้จากเกียร์ด้วยสเปคดังกล่าวข้างต้นที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง น่าสนใจหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ